สู่ท้องฟ้าพร้อมภารกิจที่สร้างความตื่นตระหนกและแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาค เพราะนี่คือการโจมตีฐานทัพของกัมพูชาที่เกิดขึ้นเป็นรอบที่สามท่ามกลางความตึงเครียดที่ยังไม่คลี่คลาย และนี่คือภาพจริงที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมกองทัพไทยจึงต้องดำเนินการทางอากาศที่เด็ดขาดเช่นนี้ เหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มต้นจากความขัดแย้งที่ยืดเยื้อในพื้นที่ชายแดน การปะทะเล็กน้อยได้ลุกลามกลายเป็นความตึงเครียดทางทหาร และเมื่อการเจรจาไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ความกดดันจึงพุ่งตรงไปที่การใช้กำลังทางทหารเพื่อยับยั้งสถานการณ์ ก่อนที่มันจะลุกลามกลายเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ ในคลิปวิดีโอที่ทุกคนกำลังจะได้ชมนี้ เราจะเห็นชัดเจนถึงพลังอำนาจของ F สิบหก ที่ถูกส่งออกไปปฏิบัติการนักบินได้รับคำสั่งอย่างเฉียบขาดให้โจมตีเป้าหมายที่ถูกระบุไว้เป็นพิเศษ เพื่อสร้างแรงกดดันและทำลายศักยภาพของฝ่ายตรงข้าม บนท้องฟ้าปรากฏฝูงเครื่องบินที่บินเป็นขบวน เสียงเครื่องยนต์ดังกึกก้องสะเทือนผืนฟ้า สัญญาณแห่งการเปิดฉากปฏิบัติการเริ่มต้นขึ้น เมื่อสัญญาณถูกปล่อยออกมาเครื่องบิน F สิบหก ได้ทำการร่อนลงมาจากความสูงอย่างแม่นยำ และเพียงเสี้ยววินาทีอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ถูกปลดปล่อยออกไป เปลวไฟแรงระเบิดและกลุ่มควันหนาทึบพวยพุ่งขึ้นจากเป้าหมายด้านล่าง ภาพที่ปรากฏทำให้ผู้สังเกตการณ์ทุกคนถึงกับตกตะลึง เพราะนี่ไม่ใช่การซ้อมรบแต่เป็นการปฏิบัติการจริงที่เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่เปราะบาง เสียงระเบิดดังสนั่นสะท้อนก้องไปทั่วพื้นที่ ฐานทัพของกัมพูชาที่ถูกโจมตีได้รับความเสียหายอย่างหนัก กล้องที่บันทึกภาพสามารถจับรายละเอียดได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างอาคารที่พังถล่มลงมา หรือยานพาหนะที่ถูกแรงระเบิดทำลายจนสิ้นสภาพ ผู้ชมจะได้เห็นภาพทุกวินาทีที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังอำนาจของกองทัพไทยและความเด็ดขาดในการปฏิบัติภารกิจ แม้ว่านี่จะเป็นรอบที่สามขององค์การโจมตีแต่ความตึงเครียดกลับยิ่งเพิ่มสูงขึ้น หลายฝ่ายเริ่มกังวลว่าสถานการณ์อาจขยายวงกว้างจนกลายเป็นการเผชิญหน้าครั้งใหญ่ในภูมิภาคอาเซียน ขณะเดียวกันชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนต่างตกอยู่ในความหวาดกลัว หลายครอบครัวต้องอพยพหนีภัยเพราะไม่รู้ว่าสถานการณ์จะบานปลายไปถึงขั้นไหน หากเรามองให้ลึกลงไปการปฏิบัติการครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความขัดแย้งทางทหารเท่านั้น แต่ยังเผยให้เห็นถึงเกมการเมืองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง การที่กองทัพไทยตัดสินใจใช้กำลังทางอากาศซ้ำอีกครั้ง ถือเป็นสัญญาณที่ส่งไปถึงนานาชาติว่า ประเทศไทยพร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตนอย่างเต็มที่ แม้ต้องเผชิญแรงกดดันจากหลายฝ่ายก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงหลายคนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการโจมตีรอบที่สามนี้มีความแม่นยำและวางแผนอย่างรัดกุมอย่างมาก เป้าหมายถูกเลือกมาแล้วอย่างระมัดระวัง และการปฏิบัติการดำเนินไปอย่างเป็นระบบ นักบินที่เข้าร่วมภารกิจต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักเพื่อให้มั่นใจว่าทุกวินาทีบนท้องฟ้าเป็นไปตามแผนโดยไม่มีข้อผิดพลาด เพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่ความสูญเสียครั้งใหญ่ ในคลิปยังเผยให้เห็นภาพของกองกำลังภาคพื้นดินที่เคลื่อนไหวประสานกับปฏิบัติการทางอากาศ รถถังและยานเกราะถูกจัดวางในตำแหน่งยุทธศาสตร์ เพื่อพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น การทำงานร่วมกันระหว่างทัพอากาศและทัพบกในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกภาพและการประสานงานที่มีประสิทธิภาพสูงสุด อย่างไรก็ตามเบื้องหลังของภาพที่ตื่นตาตื่นใจนี้ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวของผู้คนธรรมดาที่ได้รับผลกระทบ บ้านเรือนหลายหลังต้องเผชิญกับแรงสั่นสะเทือน บางครอบครัวต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ข้างหลังเพื่อหนีเอาชีวิตรอด เสียงระเบิดไม่เพียงแต่ทำลายสิ่งก่อสร้าง แต่ยังทำลายความสงบสุขในชีวิตประจำวันของผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก คำถามที่ผู้คนทั่วโลกกำลังถามก็คือเหตุการณ์นี้จะจบลงเมื่อไหร่และจะมีการโจมตีรอบที่สี่ตามมาอีกหรือไม่ความไม่แน่นอนนี้เองที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งทวีความตึงเครียดขึ้นไปอีกและทำให้ทุกสายตาต้องจับจ้องไปยังการเคลื่อนไหวของทั้งสองประเทศอย่างใกล้ชิด วิดีโอนี้ไม่เพียงแต่บันทึกภาพความรุนแรงขององค์การโจมตีแต่ยังกลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกถึงช่วงเวลาที่ตึงเครียดที่สุดช่วงหนึ่งในภูมิภาคเมื่อภาพ F สิบหก ไทยพุ่งโจมตีฐานทัพกัมพูชาถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลกก็ยิ่งทำให้กระแสข่าวถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางและสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อวงการการเมืองและการทหารในระดับนานาชาติ สิ่งที่ทุกคนจะได้จากการชมคลิปนี้คือความเข้าใจที่ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้น ภาพจริงเหล่านี้ไม่ได้ถูกตัดต่อไม่ได้เป็นเพียงข่าวลือแต่คือเหตุการณ์ที่กำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนนับพันและยังอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เราทุกคนต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปฏิบัติการรอบที่สามของ F สิบหก ไทยต่อฐานทัพกัมพูชาภาพจริงที่ถูกเปิดเผยออกมานี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นตะลึงแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความจริงอันโหดร้ายของสงครามและความขัดแย้งที่ไม่มีผู้ใดอยากให้เกิดขึ้น แต่เมื่อมันได้เกิดขึ้นแล้วภารกิจของเราคือการทำความเข้าใจ เรียนรู้และเฝ้าระวังว่าอนาคตจะนำพาไปสู่ทิศทางใด หลังจากภาพจริงขององค์การโจมตีรอบที่สามถูกเปิดเผยออกมากระแสการวิพากษ์วิจารณ์ก็ระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง ทั้งในโลกออนไลน์และตามสื่อหลัก ผู้คนจำนวนมากต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง บางส่วนรู้สึกภาคภูมิใจที่กองทัพไทยสามารถแสดงศักยภาพที่แข็งแกร่งและปกป้องอธิปไตยของชาติ ขณะที่อีกหลายคนกลับรู้สึกวิตกกังวลว่าความรุนแรงอาจบานปลายจนควบคุมไม่ได้ เสียงของประชาชนจากพื้นที่ชายแดนเริ่มดังขึ้น พวกเขาเป็นผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายมากที่สุด บ้านหลายหลังเสียหายจากแรงสั่นสะเทือน บางหมู่บ้านต้องกลายเป็นพื้นที่ร้างเพราะชาวบ้านต้องอพยพออกไปเพื่อความปลอดภัย เสียงเครื่องบินที่บินผ่านเหนือศีรษะกลายเป็นสัญญาณแห่งความหวาดกลัวที่ไม่มีใครอยากได้ยิน เมื่อกล้องจับภาพการปฏิบัติการในมุมต่างๆเราจะเห็นได้ว่าภารกิจครั้งนี้มีการวางแผนอย่างซับซ้อน นักบิน F สิบหก ทุกคนได้รับคำสั่งที่ชัดเจนและต้องทำงานแข่งกับเวลา เครื่องบินบางลำทำหน้าที่ลาดตระเวนเพื่อป้องกันการโต้กลับจากฝ่ายตรงข้าม ขณะที่อีกหลายลำทำหน้าที่โจมตีเป้าหมายโดยตรง ทุกการเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างแม่นยำและประสานกันอย่างเป็นระบบ ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธวิธีทางอากาศอธิบายว่า การโจมตีรอบนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงแสนยานุภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงจิตวิทยาไปยังฝ่ายตรงข้าม การเห็นเครื่องบินรบไทยสามารถทะยานขึ้นโจมตีฐานทัพได้อย่างแม่นยำ ทำให้กัมพูชาต้องกลับมาทบทวนถึงขีดความสามารถของตัวเอง และอาจถูกกดดันให้หันกลับมาสู่โต๊ะเจรจา แต่คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นคือสถานการณ์นี้จะยุติลงอย่างไรการโจมตีรอบที่สามอาจสร้างแรงสั่นสะเทือนที่มากพอ แต่ก็มีโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะตอบโต้กลับมาเช่นกัน ซึ่งจะทำให้ความขัดแย้งยืดเยื้อและอันตรายยิ่งกว่าเดิม ในขณะเดียวกันสื่อระดับนานาชาติก็ไม่พลาดที่จะรายงานเหตุการณ์นี้ ภาพของ F สิบหก ไทยที่บินโจมตีอย่างดุดันถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก นักวิเคราะห์ต่างชาติพยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์กับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียน หลายฝ่ายเริ่มกังวลว่าการปะทะเล็กๆระหว่างสองประเทศอาจลุกลามไปสู่ความขัดแย้งขนาดใหญ่ที่ดึงประเทศอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง เสียงของประชาคมโลกเริ่มดังขึ้น หลายประเทศเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดการใช้กำลังและหันมาเจรจา แต่ในสนามรบความจริงกลับแตกต่างออกไปทุกนาทีที่ปฏิบัติการยังดำเนินอยู่ หมายถึงความเสี่ยงที่จะมีผู้สูญเสียมากขึ้น วิดีโอส่วนที่สองนี้ยังเผยให้เห็นถึงมุมมองที่ใกล้ชิดขึ้นกับเหล่านักบิน พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้บังคับเครื่องบิน แต่คือผู้ที่ต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างมหาศาล ภารกิจที่ได้รับมอบหมายไม่เพียงแต่ต้องสำเร็จเท่านั้น แต่ยังต้องทำโดยไม่ให้เกิดความผิดพลาดแม้แต่วินาทีเดียว หลายคนอาจไม่รู้ว่าเบื้องหลังความแข็งแกร่งที่เราเห็น คือความเครียดความเหนื่อยล้าและความกังวลที่ซ่อนอยู่ลึก ในขณะเดียวกันฝ่ายทหารภาคพื้นดินของกัมพูชาก็ไม่ได้นิ่งเฉย การตอบโต้ด้วยปืนใหญ่และขีปนาวุธถูกยิงขึ้นไปบนท้องฟ้า หวังสกัดการโจมตีจากเครื่องบินไทย เสียงหวีดหวิวของกระสุนและการระเบิดกลางอากาศทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม แต่ความเร็วและความคล่องตัวของ F สิบหก ทำให้พวกมันสามารถหลบหลีกและดำเนินการโจมตีได้สำเร็จ ภาพที่ถูกบันทึกไว้ยังแสดงให้เห็นถึงซากความเสียหายหลังการโจมตี ฐานทัพที่เคยเป็นศูนย์กลางการเคลื่อนไหวทางทหารของกัมพูชากลายเป็นเพียงกองซากปรักหักพัง เปลวไฟยังคงลุกโชนควันดำหนาทึบลอยปกคลุมท้องฟ้าเป็นเวลานาน มันเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงความจริงอันโหดร้ายของสงคราม ที่ไม่มีผู้ใดอยากให้เกิดขึ้นแต่กลับเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา ขณะที่เรากำลังรับชมคลิปนี้สิ่งหนึ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้คือ ชีวิตของผู้บริสุทธิ์ที่ติดอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง เด็กๆที่ต้องหยุดเรียนผู้สูงอายุที่ต้องทิ้งบ้านที่รักมาทั้งชีวิต และครอบครัวที่แตกแยกเพราะการอพยพหนีภัย ทุกเรื่องราวเหล่านี้คือผลลัพธ์ขององค์การเผชิญหน้าทางทหารที่เกินกว่าจะชดใช้ได้ด้วยชัยชนะเพียงอย่างเดียว คำถามที่ยังไม่มีคำตอบคือการโจมตีรอบที่สามนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่ หรือว่านี่จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นขององค์การปะทะที่ยืดเยื้อยิ่งขึ้นไปอีก หากการเจรจาไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ก็มีโอกาสสูงที่ทั้งสองประเทศจะต้องเดินหน้าเข้าสู่การปะทะรอบใหม่ และทุกครั้งที่เกิดการโจมตีหมายถึงความสูญเสียที่จะเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในท้ายที่สุดคลิปวิดีโอที่ผู้ชมได้เห็นนี้ไม่ได้เป็นเพียงการบันทึกเหตุการณ์ทางทหาร แต่มันคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่บอกเล่าเรื่องราวของมนุษย์ เรื่องราวของความกลัวความเจ็บปวดและการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดในท่ามกลางเสียงปืนและระเบิด ภาพของเครื่องบิน F สิบหก ที่บินผ่านท้องฟ้าอาจสร้างความรู้สึกยิ่งใหญ่และแข็งแกร่ง แต่เบื้องล่างคือผู้คนที่ต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายทุกวัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมวิดีโอนี้จึงได้รับการพูดถึงอย่างกว้างขวาง เพราะมันไม่ใช่แค่การเปิดเผยภาพจริงขององค์การโจมตีเท่านั้น แต่ยังทำให้ผู้คนทั่วโลกได้ตระหนักว่า สงครามไม่ใช่เรื่องไกลตัวและทุกการตัดสินใจทางการทหารมีผลกระทบต่อชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วน